สวัสดีค่ะ ร้านของญี่ปุ่นมือสองนครสวรรค์นะคะ วันนี้พามาดูเต็นท์หลังใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ของ DOD นะคะ ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะระบายอากาศได้แบบนี้ ช่องด้านหน้ามีสองช่องแบบนี้ เปิดได้ทั้งสองด้านทะลุกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าก็เปิด terrace ได้อีกนะคะ มีมุ้งนะคะ มีมุ้งละเอียดละเอียดแบบนี้ พร้อมกับผ้าปิดทั้งหมดเลย 5 ประตูนะคะ มีหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่กำลังเกาะอยู่นะคะ นี่กำลังจะเกาะห้องนอนอยู่ ห้องนอนสามารถนอนได้ถึง 4 ท่านนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ก็จะมีช่องระบายอากาศแบบนี้ ตรงนี้คือเป็นส่วนของกิจกรรม เกาะห้องนอนใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตัวห้องนอนได้ 4 ท่าน แล้วก็เดี๋ยวพาดูรอบๆ
สเปคเขาคือ 6 คนนะ
6 คนเหรอ
ใช่ครับแต่4
โอเค
คนกำลังดี
เนาะมองด้วยตา 4 คน โอเค
คนกำลังดี
ใช่ค่ะ แต่ว่าสเปคตัวเต็นท์ที่เขาขายเป็น 6 คนนะคะ ภายนอกนะคะ นี่ แล้วก็ด้านนี้ฝั่งด้านนี้นะคะ ที่มองมาจากด้านนอกสวยไหมวิวบรรยากาศอย่างนี้ให้เครดิตอุทยานนกน้ำบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์นะคะ สวยงามนะ ตรงนี้ก็เข้าออกได้อีกนะคะ นี่ขอให้ดูโลโก้ ลูกค้าก็จะได้เชือกสมอค้อนกระเป๋าจัดเก็บของเต็นท์หลังนี้นะคะ นี่คือตัวนี้นะคะ กระเป๋าน้อง แบบนี้ประมาณนี้นะคะ ด้านหน้านี้ขออนุญาตเดินมานิดนึงตัวนี้เปิดเทเลสได้
รถจีนมาแล้วให้ลงไหน
ค่ะ โดยรวมนะจ๊ะ